เป็นที่จริงอ่ะเป็นซีรีส์จากจีนที่เขาเอามารีเมคNothing But 30 ทีเนี้ยมีทั้งหมดรู้สึกว่าจะประมาณ 40 EP เนอะแล้วเขาก็มารวบย่อให้เหลือเป็น สองซีซั่นซีซั่นละ10ตอน
ความยากง่ายเป็นยังไงบ้างคะ นอกจากที่ต้องเป็นซีรีส์รีเมคด้วยแล้วเราก็ต้องมาเล่นกับในบทที่แตกต่าง
ค่ะ เอาสำหรับตัวกี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวกี้อะส่วนมากอะที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าเราเล่นเป็นแบบ comedy rom-com บ้างอะไรบ้าง ผีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแทบเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่าไม่เคยดราม่าแบบทั้งเรื่องขนาดนี้อะค่ะก็เลยพอเรามาอ่านบทอะแล้วเรารู้สึกว่ามันดราม่าแบบหนักดีแล้วก็มันเป็นดราม่าที่คนเข้าถึงได้ง่ายเป็นปัญหาชีวิตที่ very classic อ่ะเป็นปัญหาชีวิตที่แบบ so classic แล้วก็ หลายคนน่าจะสามารถแบบ คือมันเอา relate ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือปัญหาชีวิตในครอบครัวว่างั้นเถอะ
ใช่ปัญหาชีวิตครอบครัวคู่สามีภรรยาคนที่มีลูกแล้วเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย
คู่สามีภรรยา
คิดว่าคนไทยน่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยก็เลย
เวลาของ mookda ล่ะคะ
ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นแบบนี้อะค่ะ
อ่ะแล้ว mookda ล่ะลูกเป็นยังไง
ค่ะของหนูก็จะเป็น ในเรื่อง drama เหมือนกันค่ะคือก่อนหน้านี้เราก็เล่น drama มาค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันจะยากขึ้นตรงที่ว่าเหตุการณ์ drama ในเรื่องนี้มัน เราไม่เคยเจอแล้วมันยากมากๆที่
อ๋อ
ผู้หญิงคนหนึ่งจะเจอในชีวิตกับ
เคยไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มา
ใช่ค่ะไม่เคยมีจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็น
dark เนาะ
ด้วย dark คือบุษบา
เออ
dark มากคือเขาโตมากับไม่มีเลยแล้ววันหนึ่งเขาพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองมี
อืม
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะอยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมาประดับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากๆก็เลยรู้สึกว่า character เนี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆแล้วก็ไม่เคยเจอ
ต้องเค้นอารมณ์มากเลยเพราะเราต้องพัวพันกับผู้ชายหลายคนอยู่เหมือนกันสำหรับ mookda ใช่ไหม
ว้าวมาก
คุ้มนะ คำถามดูคุ้มนะ
ถ้าพูดก็จริงค่ะด้วย character อย่างที่บอกว่าคือด้วยบุษบาทำงานเป็น คนขายของ luxury ซึ่งเขาก็ต้องทำยอดนู่นนี่นั่นเขาก็เจอคนเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่า
อ่า อ่า อ่า
เขาก็มีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับคนที่ดีความรักที่ดีมีเงินหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วยฉะนั้นทางเดินของเขาเขาก็เลยแบบมองแต่ว่า ฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้สิ่งนั้นแล้วเขาก็ลืมมองสิ่งรอบข้างไปจนทำให้เขาเดินทางผิดอะไรแบบนี้
เรื่องนี้เส้นเรื่องมันเป็นยังไงฮะตัวละครแต่ตัวมันเกี่ยวโยงกันยังไงอะฮะ
คือเส้นเรื่องอะต้องบอกว่ามันมีทั้งหมด3เส้นเรื่องเส้นเรื่องของกี้กับพี่พุทธ
อืม
เส้นเรื่องของโมกกับ หลายๆคน
อ่า
แล้วก็มีมิ้นต์ชาลิดาอีกคนหนึ่งที่มีเส้นเรื่องของเขาก็จะประมาณแบบว่า ผู้ที่เหมือน แต่งงานกันมาตั้งแต่แบบวัยรุ่นแล้วก็หลังๆคือเริ่มแบบหมด passion เรื่องคู่เรื่อง passion เรื่องการใช้ชีวิตตัวเองแล้วก็มีการแบบ เปลี่ยนผ่านมีหนุ่มเข้ามาหนุ่มหนุ่มหนุ่มเด็กเข้ามาอะไรอย่างนี้ในโซนของเขาของเราก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบปัญหาชีวิตของวัยที่แบบว่ามีลูกมีสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสามเส้นเรื่องแต่มันก็จะมีอะไรที่มาเกี่ยวโยงกันเพราะว่าตัวละครสามตัวเนี้ยมาปะมาเจอกันในร้านหินก็จะสายมูอีก
สามเส้นเรื่อง อ๋อ
ก็มีการเจอกันเพราะว่า มีการมูหินก็เลยรู้จักกันค่ะก็เลยมีการแบบปรึกษาเรื่องความรักของกันและกัน
กัน
เล่นไปแล้วรู้สึกเป็นไบโพล่าเองไหมคะ
ไม่ได้เป็น Bipolar นะแต่ว่าแค่แบบว่ามันเหนื่อยจังเลยอ่ะมันแบบด้วยความที่เวลาแบบมันเล่นอะไรที่มันเครียดๆแล้วมันแบบว่า มันเหมือนมันใช้พลังมันกิน เหมือนโดนสูบวิญญาณออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราไม่เคยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน พอแบบเสร็จปุ๊บนี่คือแบบต้อง ช่วงวันที่ไม่ได้ถ่ายอะค่ะคิวที่ไม่ได้ถ่ายนี่คือต้องแบบ recharge พลังตัวเองเลยอะไม่อย่างนั้นนี่คือแบบว่าเฮ้ยฉันจะนอนตายแล้วหายไปจากโลกนี้อะไรอย่างนั้นเลยเหรอเออมันเครียดมากเลย
อ่า กี้ในเรื่องของ love scene นะเรื่องนี้มันต้องมี love scene แน่
มี love scene ด้วยค่ะ
เออ อย่างของกี้มี limit ขนาดไหนสำหรับ love scene ในการเล่นในเรื่อง
ก็คือของพี่มันก็อยู่ใน limit ที่เรา คือเราไม่ได้คิดหรอกแค่ว่าเราอ่านในบทแล้วก็แบบพอจะแบบนึกภาพนึก feel ออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็โอเคอยู่ใน scope ที่เราโอเค
ต้องปรึกษาคุณสามีก่อนเนี่ย
ไม่ต้องบอกไปเลย
ไม่ต้องบอก
ก็คือเซอร์ไพรส์เลย
ก็คือไป
ไม่ต้องบอกไปเลย
ก็คือได้เห็น
ได้เห็นพร้อมกัน
เป็นนี่เลย
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
อย่างมุกล่ะ
mookda ล่ะ
มุกล่ะ
mookda ต้อง
mookda
หลายคนไหม
เตรียมตัวแค่ไหนเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ
ใช่
แต่ละคนคือเอที่สุดเลย
เออ
จริงๆตอนอ่านบทก็รู้ประมาณนึงแล้วค่ะ
รู้ชะตากันหมด
รู้ชะตากรรมประมาณนึงแล้วว่าต้องเจอ1 2 3
เออ
แต่ว่าด้วยบทนะคะมันดำเนินไปให้ถึงจุดนั้นอยู่แล้วคือถามว่าเราเต็มที่ไหมเราเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็โชคดีด้วยที่พี่ๆทุกคนที่เล่นกับมุกอะค่ะเขามีจังหวะเขามีอะไรต่างๆที่ save เราด้วยทำให้มันภาพมันอาจจะดูจริงมากๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะมันหลบหมดเลย
อ๋อ
ใช้มุม
หลบเยอะ
อันนี้พูด safe
กล้อง
ไอ้อันนี้พูดจริงๆพี่
เออ
อ๋อเล่น safe
อนันดา ใช่แต่ว่าถามว่ามันมีการถูกไหมมันมีค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องเทคนิคช่วยเยอะมากมันเลยทำให้ภาพสมจริงขึ้นมาด้วย
อืม ไม่มี stand-in
ไม่มี stand-in ค่ะแต่ว่ามีการแบบ มันจะมีจังหวะช่วยค่ะที่มันเหมือนจะโดนแต่ว่ามันก็แค่แบบ
เออ
อ่า
เชีย
อะไร
อันนี้มันคือพูดง่ายๆคือมันคือ limit ของเรา
มี limit ด้วย
เล่นกับหนุ่มคนไหนรู้สึกว่ายากสุดอะคะ mookda เข้าฉากกับไหนยากรู้สึกยากสุด
พี่อนันดา แต่ว่าพี่อนันดาเพราะว่า
คิดว่าคุณดี
ด้วยความพี่อนันดาเป็นรุ่นใหญ่เนาะเราเลยเกรงเป็นพิเศษแต่ว่าพี่อนันดาเป็นคนที่ถ่ายเร็วที่สุดผ่านเร็วที่สุดเพราะพี่อนันดาช่วยหนูเยอะมากเพราะพี่และพี่อนันดารู้จังหวะแบบ จังหวะ love scene ของเขารู้จังหวะดีมาก
ประสบการณ์เขามากกว่าเรา
คือเขาหลบให้หนูแบบหมดเลยอ่ะแบบโดนน้อยน้อยมากๆแล้วแบบก็ดีใจมากๆที่แบบพี่เขาช่วยด้วย
อ่า
เอาแล้ว mookda อย่างร่วมงานกับมาร์กี้อะคะกับมิ้นท์นี่เป็นไงบ้างถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ร่วมงาน
อยากให้เราสองคน
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกทั้งกี้แล้วก็มิ้นไม่เคยร่วมงานกับ
ครั้งแรก
mookda
ใช่อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่เจอพี่กี้แล้วก็พี่มิ้นก็ตื่นเต้นมากๆค่ะตอนที่รู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ดีใจ ดีใจมากๆที่ได้เจอ
เช่นกันเราก็ตื่นเต้นนะเพราะเราไม่ได้แบบถ่ายละครมาสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเข้าฉากก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยอะไรมันก็ โฟลว์ของมันดีเนาะ
ใช่ค่ะก็ด้วยตอนแรกพี่มิ้นก็แบบชวนคุยพาแบบไปเราไปกินข้าวกันไหมเผื่อเราเจอกันก่อนเราจะได้แบบไม่มีการเกรงมากเพราะก่อนหน้านี้หนูก็แอบรู้จักกับพี่มิ้นมาก่อนค่ะแล้วก็เลยแบบได้รู้จักกับพี่ก็แบบไปกินข้าวละลายพฤติกรรมกันนิดนึง
ไปกินดื่มกินดื่ม
อ่า ice breaking
ละลายเลย
ice breaking ละลายเลยละลายหายไป
ละลายเลยเออ
อ่ะฝากเลยค่ะ
ความเข้มข้นที่ชวนติดตามสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ TheThirstyThirty นะคะ30เพิ่งเริ่มต้นก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้ววันที่ 28 สิงหาคมนี้นะคะที่ Disney ใช่
DisneyPlusHotstar ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะรับรองว่าเรื่องนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนค่ะถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้
โอเคขอบ